สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเจอกับผมอีกแล้วครับลุงจงครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมา รู้จักสมุนไพรนะครับ อย่างดีเลยนะครับ แก้โรคเบาหวานแก้อัมพาตนะครับ เป็นวัชพืชนะครับ เป็นหญ้านะครับ ที่เราเหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสวนลุงจงนะครับ หญ้าแพรกนะครับหญ้าแพรกนะครับ หญ้าแพรกที่มีชื่อท้องถิ่นก็ อย่างภาคเหนือเขาเรียกว่า หญ้าแผดนะครับ ส่วนภาคอีสานเขาเรียกว่าหญ้าเป็ดนะครับ แถวแม่ฮ่องสอนก็เรียกว่า นอ เกเคนะครับนอเกเค นะครับ ส่วนจีนก็เรียกว่า ทิชัวเช่านะครับ นี่คือหญ้าแพรกของเรานี่เองนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขาก็อยู่เอเชียและก็ยุโรปนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่นะครับ ขึ้นดีในเขตร้อนและอบอุ่นนะครับ อากาศอบอุ่น เป็นพืชพวกหญ้านะครับ พวกหญ้าที่เราเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยครับ ช่วงนี้ฝนตกหน่อยนึงขึ้นเต็มเลยนะครับ ลำต้นก็มีขนาดเล็กนะครับ อายุก็มีหลายปีนะครับ ตายยากนะครับ แต่กิ่งก้านสาขาคลุมดินนะครับ ลุงจงก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดบ่อยๆนะครับ มันก็ขึ้นมานะครับ ลำต้นก็เป็นข้อนะครับ ตั้งชูขึ้นสูงประมาณสัก10 ถึง 30 เซนติเมตรได้นะครับ ใบก็จะออกเป็นกระจุก ตามข้อของลำต้นนะครับ ใบเป็นรูปเส้นยาวนะครับ ปลายใบแหลมยาวนะครับ กว้างประมาณ 1-3 มิลลิเมตรนะครับ ยาวก็ไม่เกิน 6 เซนติเมตรนะครับ ส่วนดอกก็เป็นดอก กระจะนะครับ ใน1ช่อจะมีช่อย่อยอยู่ประมาณ 3-6 ช่อย่อยนะครับ สีเขียวเทาหรือว่าสีม่วงนะครับ ส่วนผลก็มีขนาดเล็กมากนะครับ สีน้ำตาลหรือจนไปถึงสีแดงนะครับ เป็นหญ้าที่มีสรรพคุณทางยา ดีมากนะครับ รักษาโรคเบาหวาน นะครับ เอาไปต้มทั้งต้นเลยนะครับ ต้มกิน เอาน้ำมากินนะครับ รักษาเบาหวานได้นะครับ แก้อัมพฤกษ์อัมพาต แก้ริดสีดวงนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงจงจะพาไปดูสรรพคุณเด่นๆนะครับ มีประมาณ 25 ข้อนะครับ แต่ว่าเอาที่สำคัญสำคัญก็พอนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทั้งต้นครับ แก้โรคเบาหวานนะครับ แก้โรคเบาหวานครับ วิธีใช้ก็คือเอาทั้งต้นนะครับ สดๆประมาณ 15-30 กรัม ต้มกับน้ำนะครับ เอาน้ำมาดื่มไปเรื่อยๆนะครับ น้ำตาลก็จะค่อยๆลดนะครับ ใช้เป็นยาแก้ลมชักนะครับ ตรากตรำทำงานหนักนะครับ เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้พิษ ไข้กาฬ อีสุกอีใสนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้อาเจียนเป็นเลือดนะครับ ช่วยขับลม แก้อาการท้องเสียนะครับ ท้องเดินเรื้อรังนะครับ ขับปัสสาวะ ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับ แก้ริดสีดวงทวารครับ แก้ตกโลหิต ฤดูมาไม่ปกติของสตรีนะครับ แก้บวมน้ำ ตำพอกห้ามเลือดก็ได้นะครับ หรือว่าพอกช่วยสมานแผลนะครับ แก้พิษอักเสบ ปวดบวม รักษาพิษไข้ มีผื่นต่างๆนะครับ ตำพอกแก้อาการปวดข้อนะครับ นี่ครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งตัวนะครับ ปวดเมื่อย ปวดกระดูกนะครับ ส่วนรากของเขานะครับ รากก็จะช่วยแก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับ แก้ซิฟิลิสในระยะออกดอกนะครับ แก้โรคหนองเรื้อรังต่างๆนะครับ สุดยอดไปครับท่านผู้ชม วัชพืชหญ้าที่เราเหยียบย่ำทุกวันนี้ไม่นึกว่าจะรักษาโรคดีๆได้นะครับ ใครเป็นอาการที่ดังกล่าวแล้วก็หามาต้มดื่มน้ำนะครับ อาการก็จะค่อยๆหายนะครับ โดยไม่ต้องไปพึ่งยานะครับ วันนี้ลุงจงก็จะนำไปต้มนะครับ ทั้งต้นเลยนะครับ เพื่อรักษาเบาหวานน้ำตาลนะครับ และอาการปวดกระดูกของลุงจงนะครับสำหรับวันนี้ลุงจงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลุงจงจะหาสิ่งดีๆมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงจงด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ